การปรับสมดุลกล้องส่องชี้เป้า อาวุธปืน การวัดคม 1-1 ตัวต่อตัวใน arena และเซิร์ฟเวอร์ pass ใหม่ ตัวร่วมตามมาดูรายละเอียดอัปเดต 17.2 นี้กันเลย อย่างแรก กล้องส่องชี้เป้าได้รับการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่ที่รวบรวมความเห็นจากเพื่อนๆผู้เล่นทุกคน จากนี้ไปผู้ใช้กล้องต้องสแกนเป้าหมายเป็นเวลา 3 วินาที เพื่อทำ mark จุดที่เป้าหมาย จุด mark แบบติดตามจะหายไป เมื่อศัตรูหลบไปอยู่หลังที่กำบังแบบหนา เช่น ต้นไม้หรือสิ่งก่อสร้างต่างๆ เมื่อทำเครื่องหมายแบบติดตามติดบนตัวศัตรู ศัตรูจะได้รับการแจ้งเตือนและถูกติด mark สีแดงนาน 3 วินาที หรือจนกว่าจะหลบพ้นการมองเห็น หลังจาก 3 วินาที หรือหลังจากหลบเข้าที่กำบัง mark จะกลับเป็นสีขาวติดตามแบบเดิม นอกจากนี้การวัดระยะห่างจากกล้องส่องชี้เป้าถูกลดลงจาก 1,000 เมตรเหลือเพียง 600 เมตร เราพยายามสร้างความสมดุลให้เกิดขึ้นกับการใช้งานที่เป็นประโยชน์กับการสร้างความได้เปรียบที่มากเกินไป หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นเกี่ยวกับการปรับปรุงนี้ คอมเมนต์ใต้คลิปบอกเราด้วย เรื่องถัดมายังอยู่ที่การปรับสมดุลสำหรับปืน mortar และปืนเคาะ DMR กระสุนเขียว เราได้ยินจากผู้เล่นมาว่าปืนครก mortar มีข้อจำกัดในการใช้งานมากไป กระสุนก็หายาก เลยไม่คุ้มค่าที่จะถือใช้ในช่องอาวุธหลักเพื่อแก้ปัญหานั้น ต่อไปการเก็บ mortar จะเข้าไปอยู่ช่องเก็บของหากไม่ได้ใช้งาน แต่เมื่อนำ mortar ออกมาใช้จากช่องเก็บของอาวุธหลักของคุณจะตกลงบนพื้น ดูรอบๆตัวให้ดีก่อนนำออกมาใช้งานล่ะปืนครก mortar จะพบได้ในทุกแผนที่ยกเว้น Haven และจะตั้งยิงได้บนพื้นหลากหลายรูปแบบมากขึ้น และมีกระสุนให้เพื่อนๆเก็บได้มากขึ้นด้วยสำหรับปืนเคาะ DMR กระสุนเขียว 5.56 มิลลิเมตรมินิ 14 จะถูกเพิ่มค่าความเสียหายขึ้นเล็กน้อย และเสริมความนิ่งให้กับ MK12 หวังว่าการปรับปรุงนี้จะทำให้เพื่อนๆหยิบปืนทั้งสองกระบอกนี้ขึ้นมาใช้กันบ่อยขึ้นสำหรับผู้เล่นที่อยากดวลเดี่ยวฝึกกับเพื่อน หรืออยากวัดคมกับใครให้หายข้องใจ ตอนนี้ใน Training Mode เปิด arena ให้ท้าไฝว้กันแบบ1ต่อ1แล้ว อัปเดต 17.2 นี้แผนที่ Vikendi จะมาแทนแผนที่ Haven ในโหมดปกติ แต่โหมดจัดอันดับยังคงเป็นแผนที่เอริเกล มิรามาและไดโก้เช่นเดิม ตอนนี้พวกเรากำลังเก็บข้อมูลสำหรับแผนการเปิดบริการแผนที่อยู่ และคาดว่าจะแจ้งให้เพื่อนๆทราบได้ภายใน 2-3 สัปดาห์นี้ และหลังจากที่เพื่อนๆได้พบกับไก่ยักษ์กันมาก่อนหน้านี้ ตอนนี้จะได้พบกับเป็ดยักษ์กันบ้าง นั่นคือ B-Duck นั่นเอง การ collab กับ B-Duck ทำให้มีไอเทมใหม่ๆ และเป็ดลอยน้ำขนาดบิ๊กเบิ้มอยู่ในทะเลสาบของแผนที่ Sanhok อย่างสุดท้าย Server Pass ใหม่ที่มาพร้อม skin ใหม่ๆ ให้เพื่อนๆได้ปลดล็อกและสะสม Server Pass Galaxy Squad แฟชั่นสุด cool ระดับจักรวาลเริ่มทำภารกิจปลดล็อก skin กันได้แล้วในวันนี้ ยังมีรายละเอียดอื่นๆอีกในอัปเดตนี้ แต่เวลาของเรามีจำกัด ติดตามรายละเอียดฉบับเต็มได้ที่เว็บไซต์ PUBG.com อัปเดต 7.2 พร้อมให้เพื่อนๆทุกคนเข้าเล่นแล้ว ยิงปืนครก mortar ข้ามสันเขื่อนขอปืน DMR ไปให้ถึงดวงจันทร์เปิดเพลงกระลองตองแต่ง dance ที่สุดหมัด แล้วเจอกันที่สันเขื่อน เอ้ย สนามรบ PUBG Battlegrounds เข้าเล่นได้ฟรีแล้ววันนี้ทั้ง PC และคอนโซล